อ่ะสวัสดีทักทายอีกครั้งครับพี่ๆอัปเดตทิศทางมุมมองตลาดกันนิดนึงฮะเป็นไงบ้าง จริงๆอัปเดตตอนท้ายก็ได้มั้งทิศทางมุมมองตลาด ย้ำครับเทคนิคผมเนาะมุมมองง่ายๆก่อนนะครับเทคนิควันนี้เนี่ย เราเริ่มเทรดกันเนาะมุมมองง่ายๆครับเทคนิคองค์ประกอบความรู้ในการเทรดนะครับหนึ่งคือสัญญาณนะครับ แนวโน้มเทรนขาขึ้นขาลงเนาะตอนนี้เปิดปิดเปลี่ยนแท่งเทียนเนี่ย โดยภาพรวม H4 ก็เริ่มอยู่ใต้เส้นสีแดงแล้วนะครับเนาะ โห H1 ไหลเป็นทุ่งนะ30 15โอเค อ่ะ M15 ก็ได้เทรดสั้นๆก่อนนะ M15 แท่งเทียนนะครับสีเขียวทดแทนราคาผลักขึ้นเนาะหรือว่าราคากำลังขึ้นแรงซื้อขึ้นนะครับ แท่งเทียนเปิดล่างปิดบนเป็นสีเขียวเนาะ นะครับแท่งเทียน แรงขายหรือว่าราคาลดลงหรือต่ำลงเนี่ยเปิดบนปิด ล่างเป็นสีแดงนะครับอันนี้ทวนพื้นฐานนะครับ ไม่ทันไม่เข้าใจบอกเนาะ ข้อแรกนะครับเปิดปิดเปลี่ยนแท่งเทียนนะครับอยู่บนเส้นสีแดงแสดงทดแทนแนวโน้มเทรนขาขึ้น นะครับเปิดปิดเปลี่ยนแท่ง จุดสังเกตอย่างหนึ่งครับ ไส้บนของแท่งเทียนนะครับที่ทำคือเขาเรียกว่า เมื่อทำราคาเนาะจุดไหนที่ทำราคาสูงสุดได้นะครับราคาไฮ แล้วถัดมาอนาคตมีราคาไฮอีกแสดงว่าเป็นแนวโน้ม ลักษณะบ่งบอกได้ถูกไหมฮะคาดการณ์เนาะเหมือนแนวโน้มที่เป็นเทรนขาขึ้น เวลาเขาหล่นลงทำราคาโลสังเกตเนี่ย จะมีแรงบายผลักกลับขึ้นไปนะครับอันนี้โดยโครงสร้างง่ายๆก่อนนะไม่ต้องตีเป๊ะอะไรมากมายนะคือหล่นมาไม่ถึงอ่ะหล่นมาแล้วก็โดนแรงบายผลักขึ้นผลักขึ้นผลักขึ้น นึกภาพให้ทันเนาะ จุดสังเกตเนี่ยผมถึงให้เส้นสีแดงเป็นเมนตาไว้เฉยๆฮะเผื่อเรายังมองไม่ค่อยออก ถ้ามันยังหล่นมาแต่ไม่หลุดเส้นสีแดงเนี่ยเขาเรียกว่ามันยังหล่นและทำราคาต่ำสุดหรือราคาโลยังอยู่ในมุมของเทรนขาขึ้นหรือว่า higher low ถูกไหมฮะ อันนี้คือไม่ต้องตีเป๊ะนะตีแบบคร่าวๆคาดการณ์เนี่ยไปเรื่อยๆนะ อยู่บนเส้นแดงนะครับจุดสังเกตตรงนี้เห็นไหมฮะ เปิดปิดเปลี่ยนแท่งเทียนอยู่บนเส้นสีแดงทดแทนบ่งบอกว่าเป็นแนวโน้มเทรนขาขึ้น จะรอเข้าออเดอร์ฝั่ง buy นะครับแต่เราไม่เข้าออเดอร์เลยนะ จุดเข้าออเดอร์ให้รอเปิดใกล้เส้นสีแดงทำไมผมให้รอเปิดใกล้เส้นสีแดงข้อแรก SL น้อย ข้อที่2มันเป็นมุมเหมือนจุด follow trend นะครับ สังเกตพอเขาเปิดปิดเปลี่ยนแท่งเทียนอยู่บนเส้นแดงแนวโน้มเทรนขาขึ้นได้ พอเราจะเข้าออเดอร์เราจะรอย่อมาหาเส้นสีแดงหรือแท่งเทียนเนี่ยเปลี่ยนเปิดปิดเปลี่ยนแท่งเทียนลงมาใกล้เส้นแดง ติดเส้นแดงที่สุด ให้มองว่าเป็นการ retest ก่อนถ้าเขาอยู่ด้านบนเส้นแดงเนาะนะครับขึ้นทำราคาสูงสุด พักย่อทำราคาต่ำสุดแต่ยังอยู่บนเส้นแดงสังเกตนะแล้วมีอะไรแรง buy ผลักขึ้นไป ทำราคาสูงสุดสูงกว่าเดิมอีกเห็นไหม neckline ก็ยังสูงกว่าเดิม สูงกว่าเดิมอีกนี่ แล้วโดนแรงอะไรครับทำราคาสูงสุดถึงราคาเท่านี้ จำไว้นะฮะแท่งเทียนนะครับไส้ของแท่งเทียนด้านบนคือทำราคาได้หรือเคยไปถึงณช่วงเวลานั้นหรือตอนนั้นเนาะของตลาดนะครับของสินทรัพย์ แท่งต่อมาขึ้นมาอีกเอ้ย ทำได้อีกแล้วนะครับถึงราคาเท่านี้ เท่านั้นนะผมขออนุญาตใช้เป็นเครื่องหมายตัดกันแบบนี้ สังเกตนะครับจะมีราคาด้านหลังเนาะเห็นไหมที่ผมเอาเมาส์ชี้จุด ขึ้นมาณช่วงเวลานี้ได้ราคาเท่านี้ สูงสุดนะสูงขึ้นไปอีกราคา high ถูกไหมฮะสูงกว่าเดิมอีก นี่คือจุดที่จะให้พี่ๆช่วยมองนะฮะ แนวโน้มเทรน แบบง่ายๆก่อนนะฮะ step หนึ่งก่อน ไม่ต้องดูอะไรเยอะเลยเนี่ยเส้นแดงเนี่ย แล้วก็ดูโครงสร้างราคาพักย่อตัวนะครับจุดนี้ breakout เห็นไหม เริ่มกดแรง กดแรงกดลงนะฮะกลับมา test เส้นแดงนะครับสังเกตคือมีแรงขายเยอะมากกว่าแรงซื้อและคือ เขาเรียกว่าสังเกตอะไรอะพอมันหล่นพักย่อเนี่ยหลังจาก ทำราคาสูงได้เนาะย่อเสร็จมันโดนช้อนอีกทีหนึ่ง high มันไม่ไปต่อ ต่ำลงต่ำลงเนี่ย ตัวนี้น่าสนใจเหมือนมีแรงขายกดลงกดลงกดลงเนาะอันนี้ในมุมมองเนี่ย จริงๆถ้าเล่นแบบแท่งเทียนเปล่าๆเนี่ยสองแท่งนี้ก็ sell ได้แล้วเนี่ยสองแดง sell SL ตุดแท่งเทียน <laughs> แต่อย่างที่บอกถ้าเล่นแบบ step ที่เป็น สายเทรดสั้นจริงๆเขาเก็บไม่เกิน200จุดแต่เทรดได้เรื่อยๆเทรดทั้งวัน เทรดโป้งไม่เกิน200เก็บนะ อ่ะทีนี้ ข้อที่2นะครับ โซนนะครับจะเข้าออเดอร์ buy หรือว่า sell นะครับให้เปิดปิดเปลี่ยนแท่งเทียนอยู่ใกล้เส้นสีแดงก่อน ง่ายๆก่อนนะ ปิดแท่งเทียนใกล้เส้นแดงพูดผิด นะครับ ตอนที่เขามาเปิดปิดเปลี่ยนแท่งเทียนอยู่เส้นแดงเนี่ยแต่มันยังปิดไม่สนิทหรือว่าทะลุบนทะลุล่างดีเนี่ย มันเหมือนเป็น sideway กำลังเลือกว่ามันจะขึ้นหรือจะลงดี ถ้าจากที่มันกำลังขึ้นอยู่เวลามันหล่นลงมา มันกำลังเลือกอยู่ว่าเอ้ยมันจะกลับขึ้นต่อไหม จุดสังเกตคือชุดเนี้ย นะครับจุดแรกก่อนนะชุดนี้มันก็ควรดีดกลับขึ้นไปเนาะ แต่มันไม่ขึ้นครับมันก็หล่นตุ๊ดลงมา เหมือนขอจะลงนะครับ อย่างนี้ถ้าระยะสั้นๆนี้ก็มาแล้ว ถ้ามีสัญญาณ M6 M5 นี่ผมหวดเลยนะ600จุดนี่ พอออกได้นะครับออกสัญญาณได้อยู่นะ อันนี้โดยมุมนะครับ ประมาณนั้น โอเคทีนี้ พอสังเกตครับเขาเปิดปิดเปลี่ยนแท่งเทียนเริ่มอยู่ใต้เส้นแดงเราย้อนกลับไปหาอดีตที่เขาเห็นเนาะ ราคามันโดนกดลงกดลงโอ้ยขอโทษครับหยิบเครื่องมือผิดขออภัย ราคาเขาโดนกดลงกดลงตอนแรกนะครับก่อนที่จะหลุดทะลุตัวนี้นะ แล้วมาปิดแท่งเทียนนะครับอยู่ใต้เส้นสีแดง นะครับเปิดปิดเปลี่ยนแท่งเทียนใต้เส้นแดง ช่วงนี้แนวโน้มสัญญาณเริ่มเป็นแนวโน้มเทรนขาลง แต่เรามองจากก่อนหน้าได้ครับคือทำ high สูงสุดได้แล้วถูกไหมฮะ จากเทรนขาขึ้น อยู่ๆเริ่มต่ำลงนะครับ พอเหมือนจะไปต่อปุ๊บมีแรงอะไรครับแรง buy ดันกลับขึ้นมาเห็นไหมเปิดปิดเนี่ย แท่งเนี้ยชุดเนี้ยคือ retest แหละ มีแรง buy นะครับและยืนเหนือเส้นแดง จุดสังเกตนะครับ follow ต่างๆ เห็นไหม เปิดปิดเปลี่ยนแท่งเทียนอยู่บนเส้นแดงเห็นไหม โครงสร้างเขาจะออกมา เราไล่แค่นี้ก่อนก็ได้ยังไม่ต้องตรงนู้นหรอก นะครับ พอเริ่มยืนเหนือ นี่คือจุดสังเกตนะครับพี่ๆการมองราคาโครงสร้างนะครับราคา high ทำราคา high ได้ ทำราคา low ได้ราคาสูงสุดตรงไหนราคาต่ำสุดตรงไหน นะครับเราก็มองไว้คร่าวๆเนาะ แล้วก็โครงสร้างของเขาที่เขากำลังทำอยู่นั่นเองนะครับ ถ้าก่อนจะมีตรงนู้นเนี่ยตอนแรกมันก็มีแค่นี้ เราก็ต้องมองโครงสร้างนี้ก่อนเป็นหลัก เพราะอะไร high นี้สูงกว่า ราคาสูงสุดก่อนหน้านั่นเองนะฮะและแท่งเทียน ก่อนหน้าก็อยู่บนแท่งเส้นแดงนะครับแนวโน้มเทรนขาขึ้นอยู่ๆมีหล่นลงมาแหละแต่ลงไม่ขาด ย้อนมาอีกราคา low ก็ยังสูงกว่าทั้งหมด แสดงว่าราคาต่ำสุดที่เขาทำได้ตรงนี้ เหมือนเป็นแนวรับได้อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับสำหรับ สายแนวรับแนวต้านเนาะนะครับ buy แล้วไปไหน sell แล้วไปไหนมีโอกาสถึงไหน ที่จะ test ที่จะผ่านนะครับโอกาสพักย่อตัวหรือว่าเด้งนั่นเอง กราฟมันจะมีจุดพักมีโอกาสที่จะพักหรือย่อตัวได้เด้งได้เนาะกรอบราคาไหนที่เราคาดการณ์ได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งในการช่วยดูช่วยมองแล้วกันนะครับพี่ๆอ่ะ ทีนี้ข้อที่3อย่าลืมนะครับเข้าเทรดเข้าออเดอร์เนาะซื้อขายนะครับยืนยัน2แท่งเทียนนะครับ พยายามเข้าออเดอร์ให้อยู่ในแบบช่วงแท่งเทียนใกล้เส้นแดงเนี่ยปลอดภัย หรือว่าช่วงที่เขาทำโครงสร้างพักย่อมาเหมือนจะ retest เส้นแดงแต่ re ไม่ได้แล้ว breakout อ่ะ ยิงได้เลยแบบนี้นะครับ ทีนี้ เรามาดูโครงสร้างเห็นไหมอย่างนี้ก็เห็นแล้ว ราคา low สูง ราคาต่ำเนี่ยยังสูงขึ้นสูงขึ้นเห็นไหม โครงสร้างนะครับไล่ไปเรื่อยๆเราก็เล่นเราเล่นเทรดสั้นเนาะเราก็เทรดไปเรื่อยๆอันนี้เป็นมุมมองเนี่ยเทคนิคที่ผมใช้แล้วก็แชร์แบ่งปันพี่ๆต่อละกันนะครับ skill ที่2ก็คือรับต้านเนี่ยเดี๋ยวผม สอนใน step วันหน้าแล้วกันนะแต่เนี่ยพูดไปคร่าวๆแล้ว โครงสร้างก่อนหน้า เหมือนจะกลับลงแต่ลงไม่ผ่านถูกไหมฮะแสดงว่าแนวนี้ สำคัญนะฮะ เราก็ตีไว้คร่าวๆสมมตินะอันนี้เป็นแบบก่อนหน้าเลยนะวางไว้นี่ ปุ๊บย้อนกลับมาเห็นไหม จุดที่เขาลงมา breakout จุดนี้เป็นจุดที่เขาควรจะพักย่อก็คือหล่นมาแล้วพักย่อกลับไป test เส้นแดง เขาขึ้นนะ ขึ้นมาจึกนึงแล้วตลาดปฏิเสธแล้วทิ้งขายเลยเนี่ย แบบนี้คือ ก็เหมือนแนวต้านในปัจจุบันตอนนี้ครับ แค่นี้ 5760 เป็นแนวรับเก่าที่เขาหล่นลงมาได้ และยังกลับขึ้นไป test ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เทคนิคง่ายๆเลยนะครับ ฝากด้วยเนาะอ่ะภาพเสียงสัญญาณหน้าจอผมชัดไหมเนี่ยนะครับ ถ้าชัดพิมพ์ชัดให้ผมหน่อยนะ เห็นกราฟเนาะ ได้ยินเสียงชัดเนาะ ทีนี้เทคนิคเราเหมือนเดิมเนาะ แท่งเทียนตอนนี้นะครับ จากที่เขาอยู่ในโครงสร้างขึ้นขึ้นขึ้นอยู่ ผมดู M15 เฟรมเดียวนะ อย่าลืมมันมี Advanced มีอะไรมากกว่านี้เนาะนะครับ ก็ทีละ step นะ อันนี้เอาง่ายๆก่อน step 1 step 1เหมือนเดิม เส้นสีแดง EMA เส้นเดียวนะ พอแท่งเทียนทำราคากำลังขึ้นน่ะง่ายๆ แต่ขึ้นต่อไม่ได้สังเกตครับก็จะเข้าเทรดต่อจะออก buy <laughs> นะครับอ่ะโอเค อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ทีนี้เป็นมุมมองแล้วกัน แค่นั้นนะครับ มีคำถามไหมครับ ก่อนจากกันไปสำหรับค่ำคืนนี้ที่เหลือใครไม่ทันสามารถดูติดตามย้อนหลังได้ที่กลุ่มปิด Facebook เด้อนะครับ เปิดปิดเปลี่ยนแท่งเทียนบนหรือล่างเส้นสีแดงนะครับ อยู่ใกล้หรือไกลเส้นสีแดงนะครับ ย้ำคำนี้ด้วยนะครับเนาะอ่ะทีนี้ก่อนจากกันไปนะครับ สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวอิงกับตัวนี้ให้ด้วยนะครับ ใครมีเครื่องมืออยู่เนาะนะครับ เดี๋ยวผมสลับไปให้ ชัดเจนขอบคุณครับพี่โทนี่นะครับ สวัสดีครับพี่ โอเค มา
สกินแคร์
ติดอะไรเพิ่มเติมแจ้งอัปเดตกันเนาะนะครับโอเค ขออนุญาต โอเคครับ ขออนุญาตพักสัญญาณเลยนะครับ พี่ๆครับ สวัสดีครับ